พากันลัดลวงเขา ในเขตอุทยาน มาส่งบรรณาการบ่ตาวขึ้นเมืองสำ
หมอลำใหญ่
ทำตามแผนที่วางไว้
โอ้
โอ้ยโอ้ย แต่ลำเล่าก็ยังว่าเป็นแต่ยาสิแตกอยู่ยังมาลำไทยอยู่
หากินข้อมันนี่คันบ่แม่นว่าน้องเมียหัวหน้านี่บ่ได้ล่ำน้ำเขาดิเนี่ย ล่ำตำปลาตำเมี่ยงเป็นตะพืชตะพือ
เออ
แล้วเบิ่งบ้านเมี่ยงเขาล่ำทำนองขอนแก่นเจ้าของล่ำทำนองหนองกรุงศรี หามึงบัดนั้นบัดเครียดว่าบ่ได้เป็นพระเอกพระโท มันจะเป็นพระเอกได้จังไหนล่ำไปทั่วที่ปะเนี่ย
มันบ่มีต้นแบบ
โอ้ยเบิ่งตัวอย่างนี่ไปอ้างพักกันเบิ่งแน่
เนี่ยเบิ้งมาเบิ้ง มาออกมาเบิ้งเนี่ยหมูปอบนี่ร่างรวยๆออกมาปั่นหมูหน่อย
อย่างว่าเบิ่งกันอ่ะ
เอา ปาด อันสูเป็นอย่างก็มาพักกันมาอยู่ขนาดนี้หลายแท้ สมพ่อเงินกูบ่เหลียเหรอแม่เนาะ มึงบ่พักกันคิดว่าสิอยากไปยุคศิลปินผู้ไทยดิมึงเห็นบ่ ฮะ เบิ่นบ่เอา แม่นละบุญผู้ให้ เจ้าเอาแตะผู้งามๆเบิ่งตัวอย่างเนี่ย
เนี่ยเบิ้งเนี่ย
บัดนั้นพันไพ่อยากกันอยากเป็นตะหมอลำ ลำให้มันคือมันคลองในเมียง
เราให้เด็กมันดูไหมคะ
อามันยิ้มยามยาม
โอ้ย
โอ้ย
บ่ต่างกันเลย
โอ้ย สภาพมันได้ดีจากระเบียบมาตั้งวงเจ้าของเนาะ
ลำแนวนี้ล่ะเข้าเจ้าไล่หนี
ว่าตลกน้อง
อามันยิ้มยามยาม แล้วเฝ้ายางไปหาพระชายาพิมพร ว่าจังใดละข้าวนี้
เสด็จพี่คือโลกแบบนี้ไหมคะ
อ้าวมลงแบบนี้ได้จังไหนเจอเป้าหมายแล้ว
ไหนเพคะ
เบิ้งสีสันวันนะ หากเดาว่าผิดแล้วนั่งอยู่ตรงนั้นคงจะเป็นพระชายาพิมพรเป้าหมายของเรายังแน่นอนเว้ย
เสด็จพี่เพคะก่อนที่เสด็จพี่จะเข้าไปบอกกับผู้แสผู้สาวนะเสด็จพี่ต้องพูดจาให้สุภาพเรียบร้อยนะเพคะ
เสด็จแม่ย่ำหนักย่ำหนาว่าจะต้องมัดใจแล้วก็หลอกเป็นสู้กับนางพระชายาพิมพรให้ได้เพื่อจะเอานางมาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นฉะนั้นบ่ต้องเป็นห่วง คำใดมันดีมันงามมันหวานนี่สุดอยู่กับบักกันนี่ละมา
ลุยเลยเพคะ
เอาพระชายาพิมพรเนี่ยมานั่งอยู่ข้างศาลตะปูห้างบัดนี้
โอ้ย
โอ้ย เตาเลขแม่นให้
มันเด็บนอกท่านแต่ว่าคือเสียงของแท้เนาะ
เฮ้ย
โอ้ สาวกาฬสินธุ์นี่เนี่ย เท่าแม่ ย่าแม่
กูบ่เล่นก็ได้
โอ้ยข่อยเห็นเจ้างวกหนางวกหลังก่อนเป็นว่ามันตูบตะปูสันดอก
เฮ้ยเจ้าบักคอปเตอร์เอ้ย
ไผคอปเตอร์
เอาบ่ดีเอิ้นกูแม่พะนะ